สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการประมวลผลภาพถ่ายจากอากาศยานไร้คนขับ UAV นะครับ Photogrammetry โดยใช้โปรแกรม Agisoft Metashape นะครับ กรณีศึกษาคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ โดยผมขออนุญาตใช้สไลด์นี้นะครับ ในการอธิบายเบื้องต้น เรามาเกริ่นกันก่อนนะครับ อากาศยานไร้คนขับ หรือ UAV เป็นยานพาหนะทางอากาศขนาดเล็กที่มีการควบคุมและสั่งการบินด้วยระบบอัตโนมัติและกึ่งอัตโนมัตินะครับ ก็คือสามารถควบคุมด้วยอุปกรณ์ระยะไกลหรือรีโมท มีรูปร่างขนาดรูปแบบและเอกลักษณ์ต่างกันไปในแต่ละรุ่นนะครับ ประเภทของอากาศยานไร้คนขับ โดยมีการแบ่งประเภทที่กำหนดรูปแบบได้หลายลักษณะนะครับ ขึ้นอยู่กับภารกิจที่เราจะนำไปใช้นะครับ ก็แบ่งได้เป็น 8 ประเภทคือ 1. แบ่งตามความต้องการการใช้ 2. แบ่งตามลักษณะการควบคุม 3. แบ่งตามลักษณะประเภทของการบิน 4. แบ่งตามขีดความสามารถของระยะปฏิบัติการ 5. แบ่งตามความสูงของเพดานบินและห้วงเวลาในการครองอากาศ 6. แบ่งตามระดับของการปฏิบัติการ 7. แบ่งตามลักษณะการสร้าง และ 8. แบ่งตามการสนับสนุนและการส่งกำลังบำรุงนะครับ ประเภทนะครับ แบ่งโดยสำรวจภาพถ่ายนะครับ ก็คือแบ่งได้เป็น 3 ประเภทคือ 1. อากาศยานไร้คนขับชนิดปีกตึงหรือ fixed wing นะครับ ก็เป็นอากาศยานที่มีลักษณะคล้ายกับเครื่องบินทั่วไป สามารถบินได้ 30-60 นาทีนะครับ สามารถบินครอบคลุมพื้นที่ได้มากกว่าแบบปีกหมุนนะครับ 2 นะครับ ก็คือที่เราใช้กันก็คือ อากาศยานไร้คนขับชนิดปีกหมุนนะครับ มัลติโรเตอร์ เป็นอากาศยานที่ขึ้นในแนวดิ่ง อาศัยการหมุนของใบพัดขึ้นลง และขับเคลื่อนในทิศทางต่างๆ โดยใช้เวลาบินประมาณ 10-20 นาทีนะครับ 3 นะครับ อากาศยานไร้คนขับชนิดปีกตึงและขึ้นลงแนวดิ่งนะครับ เป็น Fixed Wing Hybrid ก็จะเป็นอากาศยานที่ได้รับพัฒนาขึ้นใหม่ มีลำตัวเป็นแบบอากาศยานไร้คนขับแบบ Fixed Wing แล้วก็มีแบบใบพัดนะครับ ก็อันนี้เป็นโดรนที่ใช้นะครับ ก็จะเป็น Phantom 4 Pro เวอร์ชัน2 ข้อดีนะครับก็คือง่ายต่อการใช้งาน ใช้พื้นที่ขึ้นลงน้อย แล้วก็ราคาถูกนะครับ ส่วนข้อเสียก็จะคือบินช้า ระยะเวลาในการบินน้อย ทนต่อแรงลมได้น้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนประกอบของ DJI Phantom 4 นะครับ ก็จะมี gimbal มีกล้อง มี USB นะครับ มีช่องเสียบ แล้วก็มีไฟ LED มอเตอร์ใบพัดนะครับ เสาอากาศต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ Remote Control นะครับ ส่วนขั้นตอนการเตรียมบินนะครับ ก็ขั้นแรกก็ทำการตรวจสอบแบตเตอรี่ก่อน โดยการกด 1 ครั้งเพื่อตรวจสอบระดับแบตเตอรี่ เวลาจะเปิดเครื่องก็กดอีก 1 ครั้ง แล้วกด 1 ครั้งค้างไว้นะครับ เพื่อเปิดปิด แล้วก็ทำการใส่ใบพัดนะครับ วงแหวนใบพัดสีดำก็จะใช้มอเตอร์ที่มีจุดสีดำนะครับ ส่วนสีเงินก็มอเตอร์ที่ไม่มีจุดสีนะครับ แล้วก็หมุนตรงตามสัญลักษณ์นะครับ การเตรียมตัวขึ้นบินนะครับ ก็ทำการดาวน์โหลดแอปนี้ครับ DJI Go 4 ทำการ calibrate ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อพร้อมใช้งานแล้วก็จะขึ้นแถบนี้นะครับ Ready to go GPS จะขึ้นแถบสีเขียวอย่างนี้ ขอบเขตพื้นที่ศึกษานะครับ ก็จะเป็นคณะเกษตรศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ โดยกรอบสีแดงนี้ ต่อมานะครับ ก็ทำการกำหนดจุด GCP นะครับ ก็ทำการเก็บทั้งหมด 6 จุดนะครับ รอบๆคณะเกษตร ก็จะได้มาตามนี้นะครับ ผังการดำเนินงานนะครับ ก็จะกำหนดจุด GCP ทำการวางแผนการบิน แล้วก็ทำการกำหนดแนวบินนะครับ จากนั้นก็ถ่ายจากอากาศยานนะครับ เรามาได้ข้อมูลมาแล้วก็ประมวลผลใน Agisoft ตรวจสอบนะครับ แล้วก็สรุป เครื่องมือที่ใช้นะครับ อุปกรณ์ถ่ายภาพก็คือ DJI Phantom 4 นะครับ Pro V2 ตัวนี้ แล้วก็มีซอฟต์แวร์ก็คือ DJI Go 4 Pix4D Capture แล้วก็ Agisoft Metashape นะครับ ตัวอย่างการออกแบบแนวบินนะครับ ก็อันนี้ในซอฟต์แวร์ Pix4D Capture นะครับ โดยจะเลือกที่ Grid Mission นะครับ ทำการลากครอบคลุมพื้นที่คณะเกษตรนะครับ จากนั้นก็ทำการ checklist และกด Start นะครับ โดยการตั้งค่านี้ก็ ความสูงบินก็คือ 60 เมตรนะครับ ตรงนี้นะครับ มุมกล้องก็ 90 องศาถ่ายเป็นแนวตรง Front Overlap ก็คือ 80% Side Overlap 70 นะครับ ความเร็วก็คือ normal ขั้นตอนการประมวลผลนะครับ โดยขั้นตอนการประมวลผลนะครับ ก็จะเป็นคลิปหน้านะครับ